สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเป็นหวัดอยู่เสียงอาจจะแย่ๆหน่อย ขออภัยด้วยนะครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 17.2 ตัวเต็มไปเพียงวันเดียว Apple ก็ปล่อย iOS 17.3 Beta 1 มาให้อัปเดตกันต่อทันทีเลยครับ โดยตอนนี้ปล่อยออกมาในเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนานะครับ เวอร์ชันสำหรับผู้ใช้ทั่วไป หรือ Public Beta น่าจะตามมาในเร็วๆนี้สำหรับ iOS 17.3 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 17.3 Beta 1 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 17.3 Beta 1 macOS 14.3 Beta 1 watchOS 10.3 Beta 1 และ tvOS 17.3 Beta 1 มาให้อัปเดตกันด้วยครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก iOS เวอร์ชันก่อนหน้าทั้งหมด เป็น iOS 17.3 Beta 1 ขนาดไฟล์จะใหญ่มาเลยนะครับ บน iPhone 15 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 6.39 GB เราไปอัปเดตกันเลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS 17.3 Beta 1 คือ 21D5026F ครับ การอัปเดตครั้งนี้มาพร้อมกับการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบด้วยครับ แต่ที่สำคัญการอัปเดตครั้งนี้มาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ โดยก่อนหน้านี้ในอเมริกาเกิดปัญหาที่โจรมักแอบมองเวลาที่เราป้อนรหัสผ่านปลดล็อกเครื่องตามที่สาธารณะ จากนั้นโจรจะพยายามขโมย iPhone ของเราเพราะรู้รหัสผ่านแล้ว เมื่อได้เครื่องไปก็จะแอบเข้าถึงข้อมูล แอบนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ แอบเปลี่ยนรหัสผ่าน ขโมยเงิน ล้างเครื่องเอาไปขายใหม่ได้ครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุด Apple จึงได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มากๆนั่นคือ ปกป้องอุปกรณ์ที่ถูกขโมย ช่วยเพิ่มการป้องกัน โดยเราสามารถเปิดใช้คุณสมบัตินี้ได้ง่ายๆ โดยหลังจากที่ติดตั้ง iOS 17.3 สำเร็จเรียบร้อย หน้าจอจะแสดงข้อความถามขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกเปิดได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เปิดเอาไว้ เราสามารถไปเปิดใหม่ได้ครับ โดยในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะ Face ID และรหัส จากนั้นป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องเพื่อเข้าสู่การตั้งค่า วิธีนี้ป้องกันไม่ให้คนอื่นๆแอบมาแก้ไขข้อมูลการป้องกันของเราได้นั่นเองครับ เมื่อเปิดเข้าไปใน iOS 17.3 เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งใหม่ชื่อ ปกป้องอุปกรณ์ที่ถูกขโมย พร้อมตัวเลือกในการเปิดหรือปิดการใช้งาน เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เมื่อเปิดใช้งานคุณสมบัติการป้องกันอุปกรณ์ที่ถูกขโมยนี้ iPhone ของเราจะจำกัดการตั้งค่าบางอย่าง เมื่อเราอยู่ห่างจากตำแหน่งที่ iPhone คุ้นเคย เช่น ที่บ้านหรือที่ทำงานของเรา เช่น เมื่อเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ID หรือการเปิดใช้งานหรือการเปลี่ยนคีย์การกู้คืน หรือเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ที่เชื่อถือได้ รวมถึงการเข้าถึงรหัสผ่าน iCloud Keychain เมื่อเราอยู่ห่างจากตำแหน่งที่คุ้นเคย เช่น ที่บ้านหรือที่ทำงาน ก่อนจะเปลี่ยน เราต้องปลดล็อกด้วย Face ID หรือ Touch ID ก่อน จากนั้นจะดำเนินการหน่วงเวลา 1 ชั่วโมงก่อนที่จะดำเนินการได้ โดยหลังจากผ่าน 1 ชั่วโมงไปแล้ว เราต้องยืนยันอีกครั้งด้วยการสแกน Face ID หรือ Touch ID อีกครั้ง จากนั้นจึงสามารถเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ID การเปลี่ยนคีย์การกู้คืน หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เชื่อถือได้ รวมถึงเข้าถึงรหัสผ่าน iCloud Keychain ได้นั่นเองครับ นี่เป็นคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มากๆ แนะนำให้เพื่อนๆ เปิดใช้งานเอาไว้เลยครับ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าป้อนรหัสผ่านของเราในที่สาธารณะ ให้คนอื่นๆ แอบมองแอบส่องได้ ควรใช้ Face ID หรือ Touch ID เป็นหลักเสมอครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 17.3 Beta 1 ถ้าผมพบคุณสมบัติใหม่หรือฟีเจอร์ใหม่อะไรเพิ่มเติม จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ